จับตาสัมพันธ์คู่รักสุดฮอตจริงหรือไม่ผู้ใหญ่สั่งให้ลดความหวาน อีกหนึ่งคู่รักที่โดนจับตาความสัมพันธ์มาตลอด ขยับตัวทำอะไรก็ถูกโจมตี เป็นกระแสดราม่าสนั่นโลกออนไลน์สำหรับคู่ของเบสรักษ์วนีย์ คำสิงห์และหนุ่มตงตงกฤษกร แต่ดีกรีความหวานของทั้งคู่ก็ไม่เคยลดน้อยถอยลงไป การันตีจากปากของสาวเบสรักษ์วนีย์เพราะล่าสุดเจ้าตัวได้ให้สัมภาษณ์ยืนยันว่ายังคบกันอยู่ เพียงแค่ไม่ลงรูปคู่ใน ไอ จี แต่ความหวานไม่ได้หายไป ใครที่ดูคลิป YouTube หนูยังถ่ายกับพี่เขา แต่แค่ใน ไอ จี ไม่ได้ลงเฉยๆ คือพี่เขามีละครก็ให้เขาทำงานตรงนั้น เรายังเจอกันปกติ แต่การถ่ายรูปไม่ค่อยลง เพราะถ้าลงแล้วมีปัญหา หนูก็ไม่ลงดีกว่า ก็คบกันสองคนก็สบายใจ ก่อนหน้านี้เวลาลงรูปมีกระแสทั้งบวกและลบค่ะ แต่หลักๆก็เกิดจากการคุยกัน พี่เขาก็ทำงานด้วย ซึ่งงานพี่เขามันก็ไม่ได้ลงได้ขนาดนั้น ก็เลยโอเค งั้นเราก็ไม่ลง ส่วนกระแสข่าวที่ฝ่ายชายถูกผู้ใหญ่ขอให้ลดความหวานเบสบอกว่าอันนี้ไม่รู้ต้องไปถามพี่เขา แต่สำหรับหนูลงได้ แต่ถ้าหนูไม่ได้ลงเยอะ เดี๋ยวก็ด่าหนูอีกว่าลงเยอะ ก็เลยแบบว่ารอเขาก่อนละกัน ที่ผ่านมาเราไม่ได้ปรับกัน เพราะเราสองคนค่อนข้างคลิกกันมากๆ ไม่ได้ทะเลาะกันอะไรกัน แต่สิ่งที่เกิดขึ้นเกิดจากคนรอบตัวเราทั้งนั้น ไม่ว่าจะเป็นคอมเมนต์ต่าง กระแสต่างๆ การพาดหัวข่าว ซึ่งฝ่ายที่คิดมากก็น่าจะเป็นฝ่ายหนู คือเราเป็นผู้หญิง เวลาเราโดนด่ามันก็เจ็บ แต่ก็ต้องขอบคุณพี่โตก เพราะเขาไม่เคยแวบเลย ก็ยืนยันว่าเข้าใจกันดี ปัญหาไม่ได้กระทบความสัมพันธ์ค่ะ เขายังหนักแน่นที่จะจับมือกับหนูต่อ เขาก็ยืนยันว่าเขาจะไปต่อ เรามั่นใจกับเขา แต่เราห้ามคอมเมนต์คนอื่นไม่ได้ ห้ามคนภายนอกไม่ได้ คือหนูกับพี่เขาปกติมันเหมือนเดิม แต่ว่าปัจจัยภายนอกมันมีปัญหาเข้ามา เราก็คุยกัน พี่เขาก็บอกว่าเดินไปด้วยกันต้องจับมือกัน